บทที่หนึ่ง คืนที่เงียบสงัด ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงดาวแม้แต่แสงจันทร์ยังไม่สามารถทะลุผ่านเมฆหนาทึบที่ปกคลุมไปทั่วฟ้าดูเหมือนจะกดทับโลกไว้ใต้ความเงียบสงัดเสียงจากป่ารอบข้างเพียงแต่เสียงลมพัดผ่านใบไม้แห้งทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความมืดมิดและความเงียบที่น่ากลัว สันก้าวเดินไปตามทางเดินแคบที่ขนาบไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ดินที่เปียกและลื่นจากฝนที่ตกลงมาเมื่อคืนยังคงเต็มไปด้วยรอยเท้าที่จางหายไปจากฝนที่ท่วมมาร่างของเขาเลื่อนลอยในความมืดขยับไปทีละก้าวอย่างระมัดระวังทุกย่างก้าวมีเสียงกรอบแกรบจากใบไม้ใต้เท้าแต่กลับไม่มีเสียงตอบรับจากที่ไหนเลย สุสานร้าง จะเป็นอย่างไรนะ เขากล่าวพึมพำกับตัวเองขณะมองไปข้างหน้าซึ่งเต็มไปด้วยเงามืดของสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นป่าที่ไม่มีใครเข้าไปมานาน เรื่องเล่าลือเกี่ยวกับสุสานนี้ได้ยินกันมานานแล้วผู้คนต่างพูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในที่นี้ผู้หายตัวไปอย่างไม่มีร่องรอยหลายคนกล่าวว่าเสียงกระซิบในความมืดคำพูดที่เรียกชื่อคนจากอดีตหรือแม้แต่ภาพสะท้อนในกระจกเก่าที่ดูเหมือนจะมีชีวิต เขาไม่ได้กลัวสิ่งเหล่านั้นแต่รู้สึกท้าทายที่ต้องพิสูจน์ว่าคำพูดเหล่านั้นไม่เป็นความจริง เมื่อเดินลึกเข้าไปในพื้นที่สุสานเขาเริ่มเห็นโครงสร้างของสุสานที่ถูกทิ้งร้างมานานโครงเหล็กบิดเบี้ยวจากการผุกร่อนหินต่างๆเริ่มสึกกร่อนและมีมอสขึ้นปกคลุมทั่วหลุมฝังศพขณะที่มองไปที่สิ่งต่างๆรอบตัวเขารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศลมพัดแรงขึ้นราวกับมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังเคลื่อนตัวผ่านเขาไป เขาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าหลุมศพที่ดูเหมือนจะเป็นหลุมฝังศพเก่าแก่ที่มีป้ายไม้เก่าๆปักอยู่ข้างๆป้ายไม้ที่ไม่สามารถอ่านชื่อได้เพราะมันถูกพังทลายจากเวลาทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบสงัดจนกระทั่งเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากภายในสุสาน เสียงกระซิบแผ่วเบา ห้ามเข้ามา บทที่สอง สุสานที่ถูกลืม สันหันหลังกลับทันทีเมื่อได้ยินเสียงกระซิบแต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือเสียงนั้นมันเหมือนจะมาจากทุกทิศทางราวกับมีคนจำนวนมากที่กำลังพูดพร้อมกันทุกคำพูดนั้นแฝงไปด้วยความหวาดกลัวที่บอกไม่ให้เขาเข้าไปแต่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่กล้าก้าวขาไปไหนแม้จะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเขาอยู่จากที่ไหนสักแห่ง เขาใช้มือปัดฝุ่นที่เกาะอยู่บนแผ่นหินของหลุมศพหนึ่งแล้ว หันไปมองสิ่งที่เหลืออยู่ในสุสานข้างๆหลุมฝังศพมีประตูเหล็กบานใหญ่ที่พังทลายไปแล้วสภาพเหมือนถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปีมีแค่เศษหินแตกและเศษเหล็กบิดเบี้ยวกระจัดกระจายไปทั่วแต่เขาไม่สามารถละสายตาจากมันได้ประตูนั้นเหมือนกับดึงดูดความสนใจของเขาให้เข้าไปข้างใน ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ เขาพึมพำกับตัวเอง ท่ามกลางความเงียบสงัดเขารู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วร่างราวกับมีลมหายใจบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นกำลังลอยมาที่ตัวเขาเขาสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างภายในสุสานบางอย่างที่ลึกเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจได้ การเดินไปข้างหน้าเริ่มรู้สึกยากขึ้นเมื่อดินที่เขาก้าวไปนั้นเต็มไปด้วยเศษซากที่ปกคลุมทับถมจนยากที่จะเดินไปข้างหน้าสันจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในประตูเหล็กที่มีรอยแตกหักเขาไม่ได้กลัวเพราะคิดว่าเขาจะเจอแค่ความเงียบที่เขาคุ้นเคยแต่สิ่งที่เขาจะพบข้างในกลับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลย ภายในสุสานนั้นมืดสนิทแม้แต่แสงจากดวงจันทร์ก็ไม่สามารถทะลุผ่านช่องว่างที่แคบไปได้ความเย็นในอากาศค่อยๆกลับมาแผ่ปกคลุมทั่วตัวเขาในความมืดนั้นสันเริ่มมองเห็นเงาร่างบางๆเคลื่อนไหวไปมาเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากความมืดราวกับมีใครบางคนเดินตามหลังเขาอยู่ ใครอยู่ที่นั่น เขาร้องถามด้วยเสียงที่ค่อนข้างเบาแต่ก็ไม่มีคำตอบกลับมา ขณะที่สันเริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่มาจากภายในตัวเขาเองเสียงนั้นเริ่มชัดเจนขึ้น เสียงเดินของใครบางคนที่ไม่สามารถมองเห็นได้เขาหันหลังกลับไปแต่สิ่งที่เขาเห็นคือ ภาพสะท้อนของตัวเขาเองในกระจกเก่าบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างๆใบหน้าของเขาในกระจกกลับไม่เหมือนเดิม มันมีรอยยิ้มแปลกประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนราวกับว่าเขากำลังยิ้มให้กับบางสิ่งที่เขากำลังจะเผชิญหน้าแต่ในขณะที่เขาเริ่มรู้สึกตกใจภาพในกระจกกลับเริ่มเบลอและหมุนไปมาจนกระทั่งสะท้อนสิ่งที่เขากลัวที่สุด เงาของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ที่กำลังยิ้มมาที่เขา หนีออกไป ถ้าทำได้ บทที่สามเสียงลมกระซิบ สันรู้สึกเหมือนร่างกายของเขากำลังถูกดึงดูดไปข้างหลังเขาหันกลับไปมองแต่ไม่เห็นใครเลยนอกจากกระจกเก่าที่เริ่มคลุมด้วยฝุ่นและในความมืดนั้นภาพที่สะท้อนกลับมาที่เขาดูเหมือนจะเป็นภาพที่บิดเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆภาพที่ดูเหมือนเขากำลังจะถูกดูดเข้าไปในกระจกราวกับมีแรงที่ไม่สามารถต้านทานได้ เขาสูดหายใจลึกเพื่อพยายามควบคุมตัวเองและเริ่มเดินถอยหลังอย่างช้าๆตาไม่ละจากกระจกที่สะท้อนภาพที่เริ่มกลายเป็นเงาของบางสิ่งที่คุ้นเคยเขาพยายามบังคับตัวเองให้มองหาทางออกจากสุสานร้างแห่งนี้ เสียงลมที่พัดมาเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นไม่เหมือนเสียงลมปกติมันเหมือนเสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่งเสียงที่ชวนให้เขาอยากหันไปฟังแต่ก็กลัวว่ามันจะมีบางสิ่งตามมา มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ไปต่อ เสียงนั้นกระซิบ เขาหยุดก้าวเมื่อได้ยินเสียงนั้นชัดเจนขึ้นเสียงลมที่กระซิบแผ่วเบาราวกับกำลังเตือนให้เขาหันหลังกลับแต่แล้วก็รู้สึกเหมือนมีกำลังดึงดูดให้เขาก้าวไปข้างหน้า ออกไปจากที่นี่ ออกไป ก่อนที่จะสายเกินไป เสียงนั้นเหมือนจะสะท้อนในหัวของเขาพร้อมกับความรู้สึกที่เจ็บปวดที่เริ่มซึมซาบไปทั่วร่างกายเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เริ่มเข้าครอบงำจนรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายกำลังแข็งตัวแต่ถึงอย่างนั้นความอยากรู้อยากเห็นก็ยังผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่สามารถห้ามตัวเองได้ ในที่สุดเขาเดินมาถึงกลางสุสานที่มีหลุมศพเก่าแก่เรียงรายไปทั่วบางหลุมมีหินเก่าๆที่เขียนชื่อผู้ตายไว้บางหลุมกลับไม่มีอะไรนอกจากความเงียบและฝุ่นหนาที่ปกคลุมไปหมด มันเหมือนกับสถานที่ที่ไม่ได้รับการแตะต้องจากเวลานาน และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม มันมาจากหลุมฝังศพที่อยู่ข้างหน้าเสียงนั้น ดูเหมือนจะมาจากคนที่หลับไหลอยู่ในหลุมฝังศพนั้น อย่ามาที่นี่ ไม่ควรมาที่นี่ สันพยายามก้าวถอยหลังแต่ความรู้สึกบางอย่างเริ่มเต็มไปทั่วตัว เขาราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังมองเขาจากความมืดความรู้สึกนั้น เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาก็ยังไม่สามารถมองเห็นสิ่งนั้นได้ เมื่อเขาหันไปอีกครั้งเพื่อออกจากสุสาน เขาก็เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงประตูทางออก เป็นเงาที่คล้ายกับเขาแต่ผิดแปลกไปจากที่เขารู้จัก กลับไปสิ เสียงนั้นกระซิบอีกครั้งก่อนที่เขาจะรู้ตัวว่าตัวเองไม่สามารถขยับร่างกายได้เหมือนกับมีบางสิ่งมาขัดขวางทุกการเคลื่อนไหวของเขา ออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะสายเกินไป บทที่สี่ ภาพสะท้อนในกระจก สันพยายามขยับมือแต่รู้สึกเหมือนร่างกายของเขาติดขัดมันเหมือนกับเขากำลังถูกยึดอยู่ในที่แห่งนี้ โดยไม่สามารถหนีไปไหนได้ความเย็นที่แผ่ปกคลุมตัวเขาทวีความรุนแรงขึ้นจนแทบจะทนไม่ไหวใจของเขาว้าวุ่นจนเริ่มหลุดออกจากการควบคุมและนั่นคือช่วงเวลาที่เขาเห็นภาพสะท้อนในกระจกที่อยู่ข้างๆเขา กระจกบานเก่าที่มีฝุ่นเกาะหนาๆซึ่งเขาพยายามหลีกเลี่ยงมานาน ตอนนี้มันกลับสะท้อนภาพที่ไม่คุ้นเคยภาพสะท้อนในนั้นไม่ใช่เขาที่ยืนอยู่แต่เป็นชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อผ้าเก่าๆราวกับมาจากอดีตใบหน้าของเขาเหี่ยวย่นมีรอยยิ้มที่แปลกประหลาดและขยับมาอย่างช้าๆราวกับรอคอยให้เขาเห็น เมื่อสันจ้องมองเข้าไปในกระจกเขาสัมผัสได้ถึงความเย็นจากมันซึมซาบเข้ามาภายในตัวเขาไม่สามารถละสายตาจากภาพนั้นได้ใบหน้าของชายในกระจกยิ้มให้เขาอย่างชั่วร้ายแต่เมื่อเขาพยายามหันหลังกลับภาพนั้นยังคงติดตามเขาไป ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตัวเขาเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความกลัวอย่างสุดขีดเขาหายใจหอบและเริ่มเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่งแต่ภาพในกระจกไม่หายไปเขารู้สึกเหมือนมีกระแสบางอย่างดึงเขาให้เข้าไปในนั้นเขาพยายามจะตะโกนแต่เสียงของเขากลับไม่ดังออกมา อย่าเข้าไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งจากภายในกระจกคราวนี้มันฟังดูเหมือนจะมาจากชายในภาพนั้นเอง เขากลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ถูกขังอยู่ในกระจกและภาพนั้นก็เริ่มเบลอจนเกือบจะเป็นภาพของเขาเองทันใดนั้นร่างของเขาในกระจกเริ่มเคลื่อนไหวอย่างไม่สมจริงมันยิ้มให้เขาและยื่นมือออกมาเหมือนกับจะจับเขาไปด้วย มือของสันสั่นเทาขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ไปทั่วร่างกายเหมือนมีบางสิ่งภายในร่างกายของเขากำลังพยายามเอาออกมาเขารู้สึกตัวเองกำลังจะถูกดึงไปสู่กระจกบานนั้น ออกไป เขาตะโกนออกมาในที่สุดแต่ไม่มีเสียงตอบกลับจากตัวเองความกลัวเริ่มครอบงำหัวใจของเขาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทันใดนั้นภาพในกระจกก็ค่อยๆสลายไปเหมือนกับผีเสื้อที่ถูกพัดพาไปในสายลมจากนั้นความมืดทั้งหมดรอบตัวเขาก็เหมือนจะคลายออกไปเหลือเพียงความเงียบที่มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด เขามองไปรอบๆสุสานที่เต็มไปด้วยหลุมศพความรู้สึกถูกคุมขังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจอีกครั้งเขาไม่สามารถหนีจากที่นี้ได้เขามีเพียงทางเลือกเดียว ต้องหาทางออกจากคำสาปที่เชื่อมโยงเขากับกระจกนี้ให้ได้ มิฉะนั้นเขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันตลอดไป บทที่ห้า บางสิ่งที่ตื่นขึ้น เมื่อภาพในกระจกหายไปจากสายตาสันยังคงยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ในที่นั้นภายในหัวของเขาหมุนติ้วไปหมดมันเหมือนกับทุกสิ่งรอบตัวเริ่มจะเบลอหูของเขาดังก้องจากเสียงของลมหายใจที่เร็วขึ้น สายตาของเขามองไปที่หลุมศพข้างๆที่ล้อมรอบด้วยดอกไม้แห้งและมอสที่ขึ้นหนาทึบทุกอย่างดูเหมือนจะลืมเลือนจนเกือบจะไม่มีชีวิตอยู่ในที่นี่แล้ว แต่แล้วทันใดนั้นร่างกายของเขาก็รู้สึกถึงแรงกระตุกบางอย่างที่ข้างใต้พื้นดินเสียงแกรกๆเหมือนการเคลื่อนไหวของบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ดินใต้เท้าของเขาเริ่มสั่นสะเทือนอย่างช้าๆทุกสิ่งรอบตัวเขาเริ่มมีชีวิตขึ้นมามันเหมือนกับสุสานนี้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งราวกับบางสิ่งที่ถูกฝังเอาไว้เริ่มดิ้นรนที่จะออกมา เขาหันไปมองหลุมฝังศพที่อยู่ใกล้ที่สุดข้างในมันมีแสงอ่อนๆรำไรลอดออกมาจากรอยแตกของหินแกรนิตมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะโผล่ขึ้นมาสันรู้สึกถึงความร้อนที่เริ่มแพร่ไปทั่วร่างกายของเขาราวกับว่าเขาไม่ควรอยู่ในที่นี้ต่อไป เสียงของดินที่ถูกขยับเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆความกลัวที่ถูกเก็บไว้ลึกๆในใจของเขากลับเริ่มปะทุขึ้นมาเขารู้สึกได้ถึงสิ่งที่ไม่อาจเห็นได้แต่สัมผัสได้ ความหนาวเย็นที่แผ่กระจายออกมาจากหลุมฝังศพที่อยู่ตรงหน้าแต่แล้วสิ่งที่ทำให้เขาตกใจที่สุดคือเงาร่างที่ค่อยๆปรากฏขึ้นจากหลุมฝังศพนั้น มันเริ่มเหมือนมีมือที่ยื่นออกมาจากใต้ดินเหมือนกับมีใครบางคนที่พยายามจะออกจากการคุมขังของตัวเองสันมองเห็นร่างนั้นอย่างไม่เชื่อสายตามันเป็นสิ่งที่คล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์มันมีผิวที่ซีดขาวเหมือนกระดูกและเคลื่อนไหวอย่างช้าๆดวงตาของมันขุ่นมัวและว่างเปล่าดูเหมือนจะไม่รู้สึกเจ็บปวดจากการที่มันถูกฝังไปนานแสนนาน เขาพยายามขยับตัวแต่เหมือนจะไม่มีแรงพอที่จะหนีจากที่นี่ได้ สิ่งนั้นเคลื่อนที่ไปช้าๆมันยื่นมือมาหาเขาราวกับจะเชิญชวนเขาให้เข้าไปอยู่ในหลุมที่มันเพิ่งหลุดออกมา อย่าหนีไป มาร่วมเป็นหนึ่งกับเรา เสียงนั้นแหบแห้งและดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง สันรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากหลุมศพอย่างไม่สามารถต้านทานได้เขาพยายามจะขยับตัวไปข้างหน้าแต่แรงดึงดูดนั้นกลับยิ่งทำให้เขาถูกยึดติดกับที่เดิมเหมือนกับถูกตรึงเอาไว้ในอดีตที่ไม่อาจหลุดพ้น เขาพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าของเขากลับติดอยู่กับดินที่เริ่มแปรสภาพเหมือนกับพื้นดินรอบๆเขากำลังดูดกลืนเขาลงไปทีละนิดบางสิ่งที่เขาไม่อาจเข้าใจเริ่มเคลื่อนไหวจากใต้ดิน หนีไป ก่อนที่มันจะสายเกินไป เสียงนั้นกระซิบอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นเองสันรู้สึกถึงการสัมผัสเย็นที่จับต้องแขนของเขาราวกับว่าเงามืดนั้นได้สัมผัสเขาแล้วมันกำลังลากเขาไปที่หลุมศพนั้นอย่างไม่มีทางเลือก